แม่ใหญ่นาพาชมความสามารถอีกด้านหนึ่งของพ่อใหญ่จ้า เมื่อก่อนตอนอยู่โรงงานเป็นช่างไฟฟ้าจ้า แต่พอมาอยู่บ้านก็เป็นสารพัดช่างเลยจ้า วันนี้พ่อใหญ่ทำรถอีโก่งจ้า เมื่อก่อนรถอีโก่งคันนี้มันเป็นไม้เนาะ แต่ว่ามันผุค่ะไปตามกาลเวลา ทีนี้พ่อใหญ่ก็เลยใช้เหล็กมาทำแทนจ้า พ่อใหญ่ก็จะออกแบบตามโครงเก่าที่มันผุพังจ้า แล้วก็มาวัดเหล็กซื้อเหล็กมาทำเนาะ หน้าตาที่ออกมาก็จะคล้ายกับรถคันเก่าที่มันผุไปละจ้า เผื่อบางคนยังไม่รู้ว่ารถอีโก่งเอาไว้ทำอะไรเนาะจ้า แม่ใหญ่ก็จะเล่าให้ฟังเนาะ รถอีโก่งเราก็ไว้ต่อกับรถไถจ้า จากรถไถที่ต้องเดินตามก็ที่นี่เราก็นั่งได้เลยเนาะจ้า พอนั่งแล้วแล้วข้างหลังเราก็ใส่ของไปได้เลยจ้า เราจะใส่เครื่องสูบน้ำ ใส่ท่อ ใส่อะไรก็สารพัดใส่ได้เลยจ้า มันเป็นรถสารพัดประโยชน์สำหรับชาวนาจ้า บางทีก็ใช้บรรทุกข้าวปลูกไปหว่านอย่างเงี้ยจ้า คันที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คันเดียวกันเด้อจ้า อันนี้ตอนลงสีรองพื้นเนาะ ใช้สีเทาจ้า ส่วนสีจริงก็ตามที่ผู้ชมเห็นเลยจ้า เป็นสีฟ้านะคะ จริงๆ แล้วนะรถคันนี้นะ กว่าจิแล้วนะ เพราะแม่ใหญ่ทั้งนั้นเลยจ้า เพราะว่าแผ่นเหล็กมันโก่ง พ่อใหญ่ก็มาตามแม่ใหญ่ให้ขึ้นไปเหยียบให้จ้า นี่คือข้อดีของคนที่มีเมียอวบอ้วนเนาะจ้า ลงไปเหยียบนี่ อุ้ย เหล็กแนบสนิทเลยจ้า เชื่อมง่ายมากๆ เลย คลิปนี้ลากันไปกับความสามารถของผู้ใหญ่เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า